ครัวละพัดคิทเช่นนำเสนอ แครอทดองกับมะแขว่นค่ะ มะแขว่นได้มาจากทางเหนือ เพิ่งจะลงมาจากน่าน แครอทก็บังเอิญว่ามันถูกมาก ก็เลยจับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆกำลังคำ เสร็จแล้วก็เอาเกลือโรยกำลังดีค่ะ เกลือจะเป็นเกลือสีดำสีขาวสีชมพูอะไรก็โรยเข้าไปสัก 3 ชั่วโมงมันก็จะคลายน้ำ หลังจากนั้นเราก็เอาแก้วที่เรามีอยู่ในครัวเนาะเก็บไว้รีไซเคิล ล้างต้มน้ำสักพักหนึ่งแหละค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพื่อจะเก็บไว้ได้นานนะ ต้มฆ่าเชื้อเสร็จ ส่วนน้ำดองก็จะมีแค่น้ำส้ม น้ำตาล น้ำขนาด 1 ต่อ 1 แล้วก็ 1 ค่ะ ก็มีน้ำ 1 ส่วน น้ำตาล 1 ส่วน น้ำส้ม 1 ส่วน ต้มให้เดือดละลายเข้ากัน เดี๋ยวรอให้เย็นค่ะ รอให้เย็นเสร็จแล้วก็เทให้เต็ม แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ 2-3 วันมันก็จะกินได้ละ ส่วนมากก็จะเป็นการดองแบบนี้จะเป็นทางยุโรปค่ะ จะเป็นดองแตงกวาอ่อนเนาะ ใช้ได้ แล้วก็เป็นหัวไชเท้าดอง ก็โอเค พริกดอง แล้วก็กระเทียมดอง หัวหอมอ่อนดอง สามารถใช้ได้เหมือนกันหมดค่ะ โอเค นี่ก็คือสูตรใหม่ แครอทดองกับมะแขว่น เป็นสมุนไพรไทยเรา